ข้อปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันโรคอหิวาต์แอฟริกาในสุกรสำหรับโรงงานผลิตอาหารสัตว์บก มาตรการที่ 1 การรับวัตถุดิบ บริษัทจะไม่ซื้อวัตถุดิบที่มีความเสี่ยงปนเปื้อนเชื้อโรคอหิวาต์แอฟริกาในสุกรมาใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตอาหารสัตว์ โดยมีหน่วยงานห้องปฏิบัติการทำหน้าที่ตรวจสอบเชื้อ ASFV หรือ African Swine Fever Virus ทั้งในวัตถุดิบและอาหารสัตว์ ในภาวะเฝ้าระวังและเมื่อพบการระบาดของโรคอหิวาต์แอฟริกาในสุกร มาตรการที่ 2 และมาตรการที่ 6 รถขนส่งวัตถุดิบและรถรับอาหารสัตว์ คนขับรถทำการจุ่มเท้าในน้ำยาฆ่าเชื้อและสเปรย์มือด้วยแอลกอฮอล์ จากนั้นจึงนำรถเข้าโรงสเปรย์ในระยะเวลาที่บริษัทกำหนด กรณีที่เป็นรถที่มีการขนส่งมาจากพื้นที่เสี่ยง หรือมีการระบาดของโรคอหิวาต์แอฟริกาในสุกร จะต้องมีขั้นตอนในการปฏิบัติเพิ่มเติม คือ ทำการฆ่าเชื้อภายในห้องโดยสารด้วยแอลกอฮอล์ และปูทับแผ่นรองเท้าด้วยกระดาษ เจ้าหน้าที่ทำการสเปรย์น้ำยารอบคันก่อน1ครั้ง สำหรับรถขนส่งอาหารแบบไซโล ต้องทำการเปลี่ยนรองเท้า และสเปรย์มือด้วยแอลกอฮอล์ก่อนทำการปล่อยอาหาร มาตรการที่ 3 จุดรับวัตถุดิบ ต้องมีพื้นที่จัดเก็บแยกจากส่วนการผลิตและคลังอาหารสำเร็จรูป ในขณะลงวัตถุดิบ คนขับรถต้องไม่สัมผัสกับวัตถุดิบ มาตรการที่ 4 พื้นที่ผลิตและคลังอาหารสำเร็จรูปมีระบบทำความสะอาด มีพื้นที่ คน รวมถึงการใช้อุปกรณ์ แยกจากจุดอื่นๆในบริษัท กรณีที่มีความเสี่ยง หรือมีการระบาดของโรคอหิวาต์แอฟริกาในสุกร พนักงานทุกคนจะต้องทำการเปลี่ยนรองเท้า จุ่มเท้าในน้ำยาฆ่าเชื้อ และสเปรย์มือด้วยแอลกอฮอล์ก่อนเข้าพื้นที่ทุกครั้ง มาตรการที่ 5 จุดส่งมอบสินค้ามีพื้นที่แยกออกจากส่วนคลังอาหารสำเร็จรูป มีแผนทำความสะอาด และต้องมีการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อในทุกสัปดาห์ มาตรการที่ 7 พนักงานและบุคคลภายนอกที่มาติดต่อกับบริษัท ทางตัวบุคคลต้องจุ่มเท้าในน้ำยาฆ่าเชื้อ และสเปรย์มือด้วยแอลกอฮอล์ รถทุกคันต้องวิ่งผ่านบ่อน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนเข้าสู่พื้นที่ของโรงงาน ห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าในส่วนของพื้นที่การผลิตและคลังอาหารสำเร็จรูป จัดพื้นที่รับประทานอาหารที่สะอาด ปลอดภัย และไม่อนุญาตให้พนักงานนำอาหารเข้าในพื้นที่ปฏิบัติการ มาตรการที่ 8 มีการกำจัดสัตว์พาหะและป้องกันการปนเปื้อนจากสัตว์พาหะ ทั้งในด้านของนก หนู และแมลง โดยคำนึงถึงประสิทธิภาพของการควบคุม ต้องผ่านการประเมินทุกครั้ง มาตรการที่ 9 มีการตรวจสอบการปฏิบัติ ความสมบูรณ์ของโรงสเปรย์ อุปกรณ์ในการฆ่าเชื้อ และความเข้มข้นของน้ำยาฆ่าเชื้ออย่างสม่ำเสมอ ทั้งหมดนี้เพื่อความปลอดภัยตามมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันโรคอหิวาต์แอฟริกาในสุกรสำหรับโรงงานผลิตอาหารสัตว์บก